ที่รักก๋วยเตี๋ยวเธอได้แล้วอ่ะกินเยอะๆนะ
ถ้างั้นขอให้คุณสองคนมีความสุขมากนะครับ
ท่านประธานครับ เรื่องตำแหน่งนักออกแบบของบริษัทเราอะสองคนนี้คือคนที่ผู้อำนวยการเลือกมาแต่ตำแหน่งที่ว่างมีแค่ที่เดียวครับผู้อำนวยการอยากให้ท่านช่วยเรื่องหน่อยครับ
ว่าแต่เธออยากนักแบบ
อืมใช่ แต่ฉันไม่ได้เรียนอะไม่มีเงินจะไปเป็นนักออกแบบได้ไงเนาะ
ท่านประธาน ท่านประธานครับ
ถ้างั้นผมรับทั้งสองคนเลยแล้วกัน
เออแต่ว่า
ก็รับมาฝึกงานก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที
นั่นก็ได้อยู่ครับแต่ว่าการศึกษาของเรา
การศึกษาเนี่ยไม่ได้บ่งบอกถึงความสามารถทั้งหมดหรอกนะ และอีกอย่างเนี่ยผมเคยสัญญากับเธอไว้ด้วย
ก็ได้ครับ
นี่โอโซนเธอรู้เลยป่ะพนักงานใหม่ที่มามีคนที่ประธานเขาชอบด้วยนะแก
จริงปะเนี่ย
นี่ทุกคนผมมีพนักงานใหม่สองคนมาแนะนำให้รู้จักครับแนะนำตัว
สวัสดีค่ะฉันชื่อระดาค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อหยกนะคะอ๋ออันนี้ของฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ
ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมคะเสื้อเนี่ยแบรนด์เนมหรือเปล่า
ใช่ค่ะรุ่นล่าสุดเลยนะคะ
อุ้ยอยากใส่บ้าง
คุณรู้จักท่านประธานหรือเปล่าคะ
อ๋อก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว
เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างคุณสองคนเนี่ยจะมีแค่คนเดียวที่จะได้อยู่ต่อเพราะฉะนั้นการแข่งขันการออกแบบในครั้งนี้เนี่ยใครได้คะแนนเยอะกว่า คนนั้นได้อยู่ต่อนะครับ
ได้ค่ะ
คุณหยกครับงานของเด็กใหม่ทั้งหมดเนี่ยคุณไม่ต้องทำแล้วนะครับไปโฟกัสที่การแข่งขันอย่างเดียวก็พอ
แต่ว่าหัวหน้าคะเมื่อเช้าเนี่ยพี่ในแผนกเพิ่งจะให้โปรเจกต์หยกมาเพิ่มตั้งสองโปรเจกต์เลยนะคะแล้วอีกอย่างอ่ะวันนี้ก็เป็นวันแรกที่หยกเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยนะคะหัวหน้า
แล้วครับ ไหนผมดูหน่อยสิ โอ้ยคุณหยกครับงานง่ายๆแค่นี้เนี่ยคุณไม่ต้องทำหรอกครับ อืมเธอไปทำ
ฮะแต่หัวหน้าคะฉันก็ต้องเข้าร่วมการแข่งขันเหมือนกันนะคะทำไมไม่ให้เขาทำเองอะ
ผมบอกให้ทำอะไรเนี่ยคุณก็ควรทำนะครับไม่งั้นก็ออกไปตอนนี้เลยก็ได้นะ
แต่ว่าถ้าเธอทำเสร็จเร็วเนี่ยเธอก็ยังมีเวลาเหลือว่างอีกตั้งวันหนึ่งนะ
งานนี่ง่ายแค่นี้ฉันทำวันเดียวเสร็จหรอ
ดี ตอนที่ผมดูเรซูเม่ของเขาเนี่ยผมเห็นผลงานทั้งหมดของเขาแล้วนะครับเขาก็ทำงานดีจริงๆนะครับยังไงคุณก็ ระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับ
ระดาลูกงานที่พี่ให้หนูทำมาหนูทำเรียบร้อยมากเลยเนาะนี่ถ้าหนูมาทำงานที่แผนกพี่นะก็คงจะดีมากเลยเนาะ
จริงค่ะเจ๊
ระดา
อ้าวคุณไฟ อะไรอะคะ
อ๋ออันเนี้ยคือของขวัญที่ท่านประธานซื้อให้พนักงานทุกคนครับ
อุ้ยบังเอิญจังยี่ห้อนี้เหมือนของที่หนูใช้เลยอะ
คุณไฟครับของฉันล่ะ
คือท่านประธานบอกว่าพรุ่งนี้จะเอามามอบให้คุณเองเลยนะครับ ขอตัวนะครับ
ใครจะเริ่มก่อนดีครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอเริ่มก่อนก็ได้ค่ะ
ดีเลยครับ
ทีมงานของเราเป็นทีมวาเลนไทน์ใช่ไหมคะหัวหน้าหยกก็เลยออกแบบสร้อยคอให้มีความน่ารักน่ารักมินิมอลเล็กๆนะคะสุดจี้ทั้งสองอันเนี่ยแฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งค่ะ
ดีเลยนะครับ ผมชอบมากเลย เอาคุณล่ะ
ไม่ต้องดูหรอกค่ะ เพราะงานสเก็ตของเขาเนี่ย มันคืองานของฉัน
เดี๋ยวก่อนนะ หลักฐานมันก็เห็นอยู่ว่าฉันเป็นเจ้าของงาน นี่ไงบนหน้าจอนี่ไง
นี่ก๊อปงานชาวบ้านเขาเนี่ยแล้วยังทำท่ามั่นใจอีกนะ
ขอโทษนะ แล้วเธอมีหลักฐานอะไรไม่ทราบที่หาว่าฉันมาก๊อปงานเธอ
ได้ งั้นฉันขอถามเธอหน่อยสิ ทีมวันวาเลนไทน์น่ะทำไมต้องใช้ดอกแก้วอะ
ก็ ก็ความหมายของดอกแก้วมันก็คือ
เพราะว่าดอกแก้วเนี่ย คือสัญลักษณ์ของความโสด
ท่านประธานครับ
เทน
มาได้ไงครับเนี่ย
ท่านประธานเหรอ
คุณไฟ เอาวิดีโอฉายขึ้นจอ ได้ครับ นี่คือวิดีโอจากกล้องวงจรปิดเมื่อคืนนี้ คุณมีอะไรจะพูดไหมคุณหยก ก๊อปผลงานคนอื่นยังไม่พอแถมยังปล่อยข่าวให้ผมเสียหาย เก็บข้าวของของคุณ แล้วก็ไสหัวจากบริษัทไปได้แล้ว
แต่ว่า
ไป
โอ๊ย หลบไปค่ะ
ส่วนคุณคุณกัน เชิญครับ
อ่างั้นเดี๋ยวหนูไปส่งงานลูกค้าก่อนนะ
นายเป็นเจ้าของบริษัทนี้เหรอ
เปล่าเป็นแค่หุ้นส่วน
ที่แท้นายเนี่ยที่คอยช่วยฉันมาตลอด
ก็ไม่ทั้งหมดหรอก ผมก็แค่อยากช่วยในสิ่งที่คุณอยากทำแค่นั้นเอง
แต่ฉันมีแฟนแล้วนะ
แต่ว่าผมเห็นไอ้เขาอยู่กับแฟนเขาไม่ใช่หรอ มึงทำแบบนี้มึงไม่รู้สึกผิดกับดาวบ้างเหรอวะ
กูไม่ได้เป็นอะไรกับระดาระดา เขารอมึงมาตลอดเลยนะ
ไม่ได้ให้โอกาสผมครั้งนะ
ไม่อะ ฉันไม่ตกลง อืมมากินก๋วยเตี๋ยวร้านฉันทุกวันเนี่ยไม่เบื่อเหรอ
ถ้าคุณทำให้กินทุกวันเนี่ยผมก็ไม่เบื่อ
นายอยากให้ฉันทำก๋วยเตี๋ยวให้นายกินทุกวันเลยเหรอ
ครับ
ฝันไปเถอะ
ดูเหมือนว่าลูกสาวแม่เนี่ยจะชอบเขาเป็นเอามากเลยนะ
แม่ไม่ใช่สักหน่อย
อ่ะไม่ต้องเขินละเอาไปเสิร์ฟ
ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณครับเออคุณครับ ผมขอไลน์คุณหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อ
เจ๊ครับน้ำส้มตัวนี้หมดครับ
แม่น้ำส้มมา อืม
เขามากินที่นี่บ่อยปะ
เฮ้ยนี่ใส่เยอะไปปะเนี่ย
เยอะสักหน่อย ทำไมถึงไม่ได้
เฮ้ยกินจริงเหรอ
ต้องกินได้เลย
อ๋อ เหรอแต่ฉันรู้สึกว่ามีคนแถวเนี้ยกำลังหึงฉันอยู่นะ
อะไรหึงอะไรไม่ได้หึงซะหน่อย วันนี้คุณทำก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อยนะ เอากิน
นายกินเองเหอะใส่เยอะขนาดนั้นใครจะกล้ากินเรา โอ๊ยไม่นายกินเองเลย
อ่า ว่าอะไรอ่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลย
อันนี้ว่าดอกอะไรอยู่
ดอกแก้วสัญลักษณ์ของความโสด
อืมงั้นขอดูหน่อยนะ
อุ้ยไม่ให้ดูฉันยังวาดไม่เสร็จเลยแล้วนายเก็บร้านเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จหมดแล้วนี่ว่าแต่เธออยากเป็นนักออกแบบเหรอ
อืมใช่ แต่ฉันไม่ได้เรียนอะไม่มีเงินจะไปเป็นนักออกแบบได้ไงเนาะ อันนี้ฉันแค่วาดเล่นๆ
อืม นี่ถ้าเกิดในอนาคตผมมีตังค์อะนะผมก็จะเปิดบริษัทแล้วก็จะจ้างคุณในฐานะนักออกแบบด้วย
ได้สิไว้อนาคตเนี่ยค่อยว่ากันอีกที อุ๊ย เอ้ามาแล้วเหรอทำไมวันนี้มาดึกจังอะทำโอทีไง
เปล่านะ ก็ได้ ผมมีเรื่องต้องบอกคุณนะ พอดีว่าบริษัทเขาตัดสินใจส่งผมไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
จริงเหรอ งั้นก็เป็นข่าวดีอะดิแสดงว่านายก็จะได้เลื่อนขั้นแล้วก็ได้เงินเดือนเพิ่มใช่ปะ
น่าใช่หรือมั้ง
แล้วไปเรียนที่ไหนอะกี่เดือน
ไปออสเตรเลีย หรือบางทีก็อาจจะไม่กลับมา
ระดาครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหนึ่งชามครับ
ค่ะ ฉันคิดว่านายเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยอะ ถ้านายจะไปก็อย่าลืมมาบอกลาฉันก่อนอะ แล้วถ้ามีโอกาสอะก็อย่าลืมกลับมากินก๋วยเตี๋ยวฉันอีกนะ
เอ่อระดา วันนี้ถ้าเก็บร้านเสร็จแล้วไปดูหนังกันไหม
คุณระดาครับ
ฉันเองค่ะ
อันนี้พัสดุคุณครับ
ของฉันเหรอคะ
ใช่ครับ ขอถ่ายรูปเป็นหลักฐานหน่อยนะครับ โอเคครับเรียบร้อย
ของใคร
ท่านประธานครับทำไมท่านไม่เอาไปให้เธอเองล่ะครับ
อุตส่าห์ได้กลับบ้านทั้งทีทำไมถึงรู้สึกกลัวก็ไม่รู้ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องดูแลตัวเองนะ นี่อะไรอยู่อะ
ช่วงนี้ฉันนอนดึกอะก็เลยดูครีมบำรุงผิวหน้าสักหน่อย แต่ฉันพูดกับผู้ชายซื่อๆแบบนายไปเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องอะไรหรอก
จะไม่ได้อะไรได้ไงรอฉันมีตังค์ก่อนเถอะเดี๋ยวจะซื้อของกันใช้
จ้าจะรอดูนะจ๊ะ
โอ๊ย
ขอโทษค่ะคือฉันไม่ได้ตั้งใจอะ
ขอโทษจะมีประโยชน์อะไรวะเสื้อฉันซื้อมาเพิ่งได้ใส่ครั้งเดียวเองจ่ายมาชดใช้มาดิ
เท่าไหร่คะเดี๋ยวฉันชดใช้ให้ค่ะ
ห้าพอ
มันมันแพงไปไหมอะ
แพงมากแพงบอเลยจ่ายมาดิเร็ว เอาไป
เทน
มึงใครวะ คนรวยงั้นเหรอแต่จ่ายมาแค่พันเดียวเนี่ยนะเอาไปให้ขอทานดีกว่ามั้งมันน้อยเกินไปชดใช้มา
ลองจับจับดูแล้วเนี่ยเนื้อผ้ากระสากนะของปลอมหรือเปล่า
มือมันด้านมากกว่าเสื้อแท้เว้ยของแท้จากช็อป
แท้ไม่แท้เนี่ยคุยกับตำรวจเดี๋ยวก็รู้
พี่ชายวางสายก่อนดีกว่านะครับคือพันหนึ่งก็น่าจะพอแล้วผมคนไทยผมเข้าใจง่ายผมมีน้ำใจขอบคุณทุกคนนะครับขอตัวครับ
อืม เอาไปเช็ดนะ
ที่รักก๋วยเตี๋ยวเธอได้แล้วอ่ะกินเยอะๆนะ
ครับ ถ้างั้นขอให้คุณสองคนเนี่ยมีความสุขมากนะ
ฉันขอโทษนะที่ใช้นายเป็นโล่อะ
อาดา คนเมื่อกี้คือคนที่แกรอมาตลอดไม่ใช่หรอคือคนที่แกรอมาตลอดไม่ใช่หรอ
ถ้าคุณทำไม่เก่งเท่ากันผมก็ไม่เลย
นายอยากให้ฉันทำก๋วยเตี๋ยวให้นายกินทุกวันเลยเหรอ
นี่ถ้าเกิดในอนาคตผมมีตังค์นะผมก็จะเปิดบริษัทแล้วก็จะจ้างคุณในฐานะนักออกแบบด้วย
ได้สิไว้อนาคตเนี่ยค่อยว่ากันอีกที
พอดีว่าบริษัทเขาตัดสินใจส่งผมไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ หรือบางทีก็อาจจะไม่กลับมา
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกเหลือเกินยังรักเธอ